เมื่อวันนั้นวัย 25 ปีครับคู่ต่อกร 33 ครับ 165 กับ 170 นะครับ
ดาราเอกนี่ต่อยกับใครก็ไม่ค่อยจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงเลยครับ แต่เรื่องของจิตใจเนี่ยโอ้โห ท้าทั่วไทยครับ
รูปแบบนี้นวมเต็มนะครับมงคลผ้าบาเจียดไหว้ครูนะครับ นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ดูแล้วมีความรู้บำรุงสมองบำรุงสายตาครับบำรุงอาวุธ มันต้องอย่างนี้ครับ ศาสตรามวยไทยทำให้มันทรงคุณค่าครับ อย่าเหลือแต่ปล้ำฟัดหักล้ม นี่ครับพอทำมวยให้เป็นกีฬาก็สนุกมากขึ้นนะครับ แม่แฮมลีแทงสวนเลยครับ
วันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับดาราเอกมาโชว์ม้าบิดกะโหลกแล้วครับ
โอ้ ย ครับสวยงามนะครับมีศาสตร์มีศิลป์ครับ ไม่ตกใจครับเฮนรี่ลี นิ่งๆครับโอ้ยโดนศอกซ้ายหน้าเข้าไปหน้าสั่นเหมือนกันครับดาราเอก
แม่ดึงศอกกลับเลยครับดาราเอกโชว์บ้างครับ
ขยับมาเป็นมวย เอาซ้ายออกแล้วนะครับ จิ้มลำตัวโอ้โหต่อยไปนี่ไม่สะเทือนนะครับ หน้าท้องซิกแพคในแข็งโป๊กครับต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าเอาครับ3ชุด4ดอกเอาครับดอก4วางแข้งเข้าไป
ยังเฉยๆนะครับเฮนรี่ลีครับเจออาวุธของดาราเอก
โอ้ท่าทางจะมันอีกคู่ครับคู่นี้ ยืนใกล้ๆสาดกันเลยครับ
โอ้โหหมัดขวาครับ ต่อยไปยิ้มไปครับมั่นใจในตัวเองสูงครับเฮนรี่ลี อาวุธนี่ออกเป็นชุด งัดศอกซ้ายครับ
เราไม่มีเกียร์ถอยหลังครับสังเกตดูครับแฮร์รี่ลี ยืนซดเลยนะครับ อ้าวมีเลือดหรือเปล่าครับหน้าของดาราเอกนี่ครับตั้งศอกซ้ายหน้าอยู่นะครับ แฮร์รี่ลีแก้เกมครับเจ้าก๊อฟเดินมาดาราเอกเดินมานี่งัดซ้ายเลยครับ เหมือนจะมีเลือดแล้วครับนั่นแหละครับ แพทย์สนามชี้ไปก่อนครับ โอ้โหอ้าวแล้วครับ ยังไงดีครับ <laughs> แฟนมวยตะโกนต่อยได้ต่อยได้ อยากชมอยากดูต่อครับก็อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์นะครับ กดแล้วถ้าเลือดหยุดหรือว่าไม่โดนเส้นเลือดใหญ่จุดอันตรายนี่ก็ไปต่อได้เอามาอีกแล้วครับศอกเอาครับบ้าเลือดแล้วครับดาราเอกชักยั่วแล้วครับ ต่อยกับใครก็ไม่เคยแตกครับ แต่วันนี้เจอแม่ลูกครึ่งเฮนรี่รีเข้าไป โอ้โหร่างกายแกปึกมากครับ
เตะหลุดครับ ดาราเอกค่อยๆเดินเบียดเข้าไป โอ้มีศอกแบบนี้เลยครับแม่มาจุกจิกกวนใจเลยครับ โดนซ้ายตรงครับ วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยนะครับดาราเอกครับ มีแผลแตกแล้ว ต้องลงทุนเดินเอาคืนเลยครับ โอ้โหมาเลยครับศอกซ้ายพยายามจะเปิดบาดแผลให้กว้างขึ้นเลยครับ
นี่ครับลูกแก้ลูกกันนะครับมวยไทยเรียนรู้กันไม่จบไม่สิ้นนะครับ มวยหมัดแก้ด้วยศอกมวยศอกแก้ด้วยเข่ากระโดดถีบหน้าใช่เลยครับมา
โอ้โหศอกก็ยังชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาแล้วครับ โอ้โหเสียบเข่า ตอนนี้เลือดเข้าตาครับลำบากแล้วครับดาราเอก
ซ้าย นั่นแหละครับนั่นแหละครับยังไงครับ
โอ้โหเซ็งเลยครับดาราเอก คือมีเลือดแล้วมันทำให้แผนการชกนี่มันผิดพลาดไปหมดเลยครับ
สบายสบายครับยังไม่เยอะยังไม่โดนจุดสำคัญสำคัญเส้นเลือดใหญ่นะครับ ครับเฮนรี่ลีก็พยายามจะเดินเปิดเกมครับดาราเอกก็ต้องให้ชัดขึ้นนะครับ แม่จะไปดึงพร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับเฮนรี่ลีนี่ไม่กลัวนะครับ ไม่ใช่ว่า นักมวยใจเสาะนะครับเฮนรี่ลีเป็นนักสู้นะครับ นี่ครับถามว่าโดนของดาราเอกไหมก็โดนแล้วครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับ แต่ว่าร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งมากครับเอาครับยุบไม่ยุบแค่นั้นเองครับคู่นี้ ถ้าเตะเขาไม่ยุบก็ยุ่งครับดาราเอกเอาครับ แล้วยังมีศอกซ้ายหน้าเป็นทีเด็ดนะครับเฮนรี่ลี
โอ้โห ต่อยหน้าเตะขาเลยครับตอนนี้ดาราเอกมาแผนนี้เลยครับ แต่ว่ายังหยุดความระห่ำของเฮนรี่ลีไม่ได้ มาเป็นชุดเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกครับเฮนรี่ลี
โอ้เลือดก็ไหลลินแม่เข้าตาแล้วครับจุดนั้นจะบอกว่าไม่เข้าก็ไม่น่าเชื่อนะครับ
สับล่างครับ ยังเข้าไม่ถึงตัวครับวันนี้ดาราเอก ต้องชมนะครับเฮนรี่ลีวันนี้ทำการบ้านมาดี
นี่ครับเขากล้าเรียนรู้กล้าใช้นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย เหมือนคนทำดีครับทำดีต้องบอกกล่าวให้สังคมรับรู้ครับอาวุธก็เหมือนกันครับ ต้องขยันออกครับทำได้ทำไปครับ พอออกก่อนถึงก่อนคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามก็ต้องเจ็บก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องปรุงแต่งเอาแล้วครับหยอดเอาแม่วันนี้ดึงศอกกลับเยอะแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับ ดาราเอก
โอ้โหอัปเปอร์คัตขวาสวยครับมาสู้มากเลยครับวันนี้ดาราเอกครับ ต้องเดินจ้วง
โอ้แน่ๆนี่ร่างกายแข็งแกร่งมากครับเฮนรี่ลี33แล้วนะครับ ดาราเอกนั้น25โอ้โหอ้าวโดนชัดๆครับ เหมือนจะมีเลือดกำเดาทะลักมาครับเฮนรี่ลี
ตอนนี้ตะเนินลุยแหลกแล้วครับดาราเอกต้องเอาคืนเลยครับ เดินถล่มเลยครับไปหน้าลำตัวลำตัวใบหน้า
มวยไทยนี่ออกอาวุธได้ทุกจุดนะครับยกเว้นห้องเครื่องครับนั่นแหละครับ ลูกถีบลูกเตะนี่ก็ได้แต่ไม่ควรมีเจตนาไปออกใส่จุดนั้นนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้หันหลังให้นี่ต้องเบรกครับถามว่าออกอาวุธได้ไหมออกได้นะครับ แต่ว่าด้วยมารยาทกิริยา น้ำใจของคนมวยครับเขาจะไม่ทำกันนะครับ <laughs> เริ่มจะก้นหนักครับ
เตะตัดล่างแล้วครับ โอ้แต่ว่าหมัดของเฮนรี่ลีนี่ก็ทำลายสมาธิของดาราเอกเลยครับ อาจจะไม่ได้หนักหน่วงเลยครับแต่ว่ามันทำลายจังหวะ ปล้ำในครับเฮนรี่ลีก็ปล้ำสู้
แล้วออกมานี่ไม่หนีครับทางด้านของดาราเอก นานๆจะเห็นเลือดดาราเอกบ้างนะครับ ปกตินะแม่เหินหาวตีลังกาเตะกระโดดเตะ ดึงศอกเข่าลอย คู่ต่อสู้นี่พังภาพไปหมดนะครับ วันนี้มาเจอกับเฮนรี่ลีนี่แข็งแรงแข็งแกร่งมากครับ ลูกครึ่งคนนี้
ระบบป้องกันตัวถือว่าดีนะครับเฮนรี่ลีครับเวลาประกบวงใน ดาราเอกนี่ทำอะไรได้ไม่ถนัด มาดิดกระโหลกอีกทีนึงครับแต่ว่าไม่โดนครับ โอ้โหเจอเข่าอีกแล้ว วันนี้แก้ไม่ตกเลยครับดาราเอก
ครับขยับเข้าหาครับดาราเอกโคไว้ขวายาวๆยกการสูงๆลงล่าง ไฮเลลีก็ยังมีพิษสงอยู่นะครับพลังกำปั้นต่อยค่อนข้างจะแม่นนะครับ เสมอ
ออกเสมอกันครับโอ้โหทำหน้างงด้วยกันทั้งคู่ ไม่เป็นไรครับวันหน้าว่ากันใหม่ครับเจอกันกี่ทีก็สนุกทุกครั้งครับ